มาหลังบ้านมาหลังบ้าน
ไอ้รามมึงทำอะไรวะมึงก็ทิ้งศพไป ไอ้รามมึงก็ไปเอาศพเพื่อนดิ เออดึงศพดึงศพดึงไม่ดึงศพอ่ะ ทำไมรามไม่ดึงเลยวะ
51ก็ตีได้แล้วดิใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ตีได้แล้วเพื่อนตีได้แล้วเพื่อน
กูเห็นมีแต่เสียงรอทำไปเข้าไปไอ้รามมันหล่อนะ
ไปฝั่งหนึ่งไม่ต้องเข้าอุโมงค์นะ
ไอ้รามมันหล่อนะ ดูเขียวเยอะเยอะดิโหบิ๊กแมทอะบิ๊กแมทอะไม่เยอะได้ไงอะ ค้างบ่อยใช่ปะเห็นปะ
สตินะสตินะ
ไม่ได้เป็นที่ผมเนาะ
ใจเย็นกันนะ
คนใน stream เบคก็เป็นไม่น่าเป็นที่ผมครับ
ฝั่งนะเว้ยมาฝั่งอีกฝั่งไอ้ฝั่งนี้นะฝั่งโฮมโปรนะ
หมดยัง
มันขึ้นรถไม่ได้นะ
หรอครับพี่ไฟนี้ต้องสุดป่องนะพี่วัดกันที่ไฟนี้แหละ
ใครยังไม่มาเปล่าใครยังไม่มาเปล่า
เครื่องบินที่ต่อ
วัดกันที่ไฟนี้แหละเขาที่ไม่ได้เขาจะซื้อตัวผมไปเล่นด้วยนะแต่ผมอยู่กับพี่ไง
ผม
พูดหล่อเนี่ย
ขับรถเข้ามาชิดๆเลยขับรถเข้ามาขับรถเข้ามา
คือถ้าผมไปตรงโน้นอ่ะเดี๋ยวมันชนะชิวไป
มาแล้ว
เลยไม่อยากไป
โหถ้าเขา
ไม่ต้องรีบนะเว้ยไฟเปิดไอ้สัตว์อันนี้กูบอกมึงแล้วนะไม่ต้องรีบนะกระจายกระจายเล่นกันดีๆแล้วเอาศพไวๆนะ
ยังไม่ต้องรีบลงเหมือนที่เราซ้อมอ่ะไม่ต้องรีบลงก่อนอ่ะ
ขับรถขึ้นมาหน่อยขับรถขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
พอแล้ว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 
ใครกระแทกเนี่ย
พอแล้ว
ดันเข้ามาดิ
ใครยังไม่มา
ถอยมาหน่อยใกล้เกินถอยมาหน่อย
ใครยังไม่มาใครยังไม่มา
หนาวอ่ะ
อ่ะถอยมาอีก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 โอเคพอ
สู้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  สู้สู้นะ Triple S เพื่อเงินเดิมพันนะครับผม 10M ไม่หมูนะครับ
เฮ้ยคนดูใจเย็นถ้าอยากเห็น50ก็ใจเย็นดี ปล่อยให้พวกผมเล่นกันเลย
เหมือนเดิมเพื่อนเล่นเหมือนไฟไม่กินเลยค่อยๆค่อยๆลงไม้ไม่ต้องรีบ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมมันยัง
มาลง สตินะ
ลง
แข็งแข็งนะเว้ยแข็งแข็งนะเว้ยตายยาก
ขึ้นมา
มาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมากระจายไหลขึ้นมากระจายไหลขึ้นมากระจายไหลขึ้นมาโดดนะโดดนะเลี้ยงเต็มมีหน้าหน่อยนะ มาไหลขึ้นมาไม่ต้องรีบลงนะไม่ต้องรีบลงนะใจเย็นนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะแล้วส่งไวๆด้วยมา
ดูพี่ปักดีๆนะมึงดูพี่ปัก
ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาเลยไหลขึ้นมาเลยไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา
ตัวแม่งวาร์ปจังวะไอ้เหี้ย
โอ้โหเฉิน โอ้โห ทำไมไม่ดึงศพเลยอ่ะ
มาคนนึงมันทะลุมา
ทำไมไม่ดึงศพอ่ะ สวย
เอาศพดิเอาศพดิ
เสียงไม่สู้เลย
ศพมาศพมาแล้วก็มาเลยมาไปเลยไปเลยไปเลยไปต่อต่อไปต่อต่อสกัดไปต่อ ศพตอนนี้ข้างหลังมาเราศพมาหลังมาหลังบ้านมาหลังมาหลังบ้าน
ไอ้รามมึงทำอะไรวะมึงก็ทิ้งศพไป ไอ้รามมึงก็ไปเอาศพเพื่อนดิ มึงไม่เห็นเพื่อนหรอเพื่อนตายอ่ะรามเพื่อนอ่ะเพื่อนตายอยู่เฮียมึงจะมาห่วงทำไมวะ มึงไม่ไปเอาเพื่อนอ่ะ มึงจะปิดได้ไงอ่ะมึงจะปิดได้ไง เออไม่ไปเอาเพื่อนวะเมื่อกี้กูงงว่ะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาศพขึ้นมาด้วยขึ้นมาน้อง
มันปิดยากไอ้เฮียมันปิดไม่ได้หรอก
ตามศพเพื่อนแป๊บตามศพเพื่อนแป๊บ
เออผมมึงจะรู้เรื่องเนี่ย
เว้นเอาศพไปดีเว้นดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมาเว้นดันขึ้นมา
รอ
ดันขึ้นมาเอาศพขึ้นมา
ต่อ
เอาศพขึ้นมาเร็วๆเฮ้ยเติม
เออ
ตัวไปไหนวะ
เร็วๆด้วยเอา
เฮ้ยตัวไปไหนเนี่ย
เอาศพไว้หลังรถมา
อุ้ย เออดึงศพดึงศพดึงไม่ดึงศพอ่ะ ทำไมน้ำไม่ดึงเลยวะ
สวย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 
ดึงศพเออสวยสวยกูว่าชนะชนะชนะ
ได้ไปจัดการให้ทิ้งศพทิ้งศพเลยจัดการให้ทิ้งศพเลยทิ้งศพเลย
สวย
ติ๊งเลยเดี๋ยวผมโยกให้อีก เติมไฟไปเติมไฟไปเติมไฟ
เหลือ14แล้วไปเติมไฟนี่เฮ้ยแล้วมึงจะมากักศพทำไมเยอะแยะคนเดียวพอแล้ว
ไปเติมไฟชุบฟังกูดิไปชุบ
เติมไฟไปเติมไฟไปเติมไฟไปเติมไฟมาเติมไฟมาเติมไฟเยอะๆมาเติมไฟเยอะๆกาไฟเอาเพื่อนกาไฟเอาเพื่อนเติมไฟเยอะชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
14คน13คนลดเรื่อยๆนะลดเรื่อยๆนะกูบอกเลย
ชนะแล้วชนะแล้ว
13คนนะ
มันรีเยอะ
มันรีเยอะนะเขารีเยอะนะไอ้น้อง
ไป
ไม่ดูแล้วไอ้มึงเนี่ย ไอ้นี่12คนเท่าๆกันว่ะเท่าๆกันว่ะ เท่าๆกันว่ะ
คนเดียวช่วยหน่อย เพื่อนเฮ้ยหลังบ้านมีกูคนเดียวช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไอ้รามไอ้รามไอ้ราม
ฟังให้มึงไอ้เหี้ย
เออสวย เอาไปต่อ ช่องไหนต่อกูแบนช่องหมดอะเอา เวกเวกยังไง
กลับไปกูช่วยอยู่
สวย
กลับบ้านมาเอาศพได้ป่ะกลับบ้านมาเอาศพได้ป่ะ
ศพไปเรื่อยๆศพ
ไปไปมันจะหมดมันจะ
ไปเรื่อยๆมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วไม่ไหวเว้ยมันจะหมดแล้ว มันโดนกูไอ้สัตว์ขยะ
อุ้ยเฮียมันต่อยโหดจังวะ เวก
เองให้มันต่อยตรงขาได้แค่ต่อยตรงขาได้แค่ต่อยตรงขา
นำเล่นดีๆคนนำคนนำเล่นดี
คนนำช่วยเพื่อนหน่อยคนนำ
ไปชุบจบเลยชุบนี่คือจบเลยอุ้ย
ชุบเล่นเคชุบไป
ไ
ชุบตายเคชุบตายมาเนี่ยโกชุบตายชุบเลย
หลังบ้านคนนึงมา
พี่รามกูมาพี่ผมมา
อย่าแค้นนะอย่าแค้น
บ้านเราเล่นดีๆดิบ้านเราเล่นดีๆดิบ้านเราเล่นดีๆดิถือศพมันเข้าอุโมงค์ดิถือศพมันเข้าอุโมงค์ฟังกูถือศพมันเข้าอุโมงค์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 ถือศพเข้าอุโมงค์ดิ
เราเกินหมดเราเกินหมดเราเกินหมด
ไปเลย
มันเข้าอุโมงค์ถือศพมันเข้าอุโมงค์ฟังกูฟังกู ฟังกูถือศพมันเข้าอุโมงค์ถือศพมันเข้าอุโมงค์ถือศพมันเข้าอุโมงค์มันเกิดมันเกิดมันเกิดถือศพเข้าอุโมงค์ถือศพเข้าอุโมงค์เฮ้ยถือศพมันเข้าอุโมงค์อย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นถือศพมันเข้าอุโมงค์เลยถือศพมันเข้าอุโมงค์เฮ้ยฟังกูดิฟังกูมันเกินหมดเราเกินหมดมันเกินหมดเราเกินหมดถือศพเข้าอุโมงค์มาดิถือศพเข้าอุโมงค์มาดิถือศพเข้าอุโมงค์มาดิ
เฮ้ยต่อยมันก่อนต่อยมันก่อนโจมึงเอามันก่อนเอามันก่อน
ไปนะ
เอามันก่อนเล่นเลยโจเล่นเลย
บ้างมันถือศพบ้างมัน
โจไปโจไปโจไปต่อยเองโจไปโจไปเลยโจไปเลยไปแน่โจไปโจ
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไม่ต่อยโหดสัตว์
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วจริงไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ดันมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันมาเลยดันมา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 
ถือศพเข้าอุโมงค์มาฟังกูไหวแล้วไหวแล้วมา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 
ดันมาเลยดันมาให้หมดดันมาให้หมดดันมาเลย
ไหวไหวใจเย็น
ปล่อยศพแล้วไปเดินไปเลย
อะไรเหี้ยเว้ยสัตว์
เอาศพมันมา
มาดึงศพมันมาดึงศพมันมาเอาไอ้เหี้ยนี่ดิเกี่ยวดิเกี่ยว
เหี้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาตัวมันกระจายไปเลย จับตัวรถจับตัวรถเอามีดจับตัวรถ
เกี่ยวดิเกี่ยวดิ
เหี้ยสเต็ปโหดกูพูดจริงนะสเต็ปโหดแม่งมีทรงนะผมพูดเลยสเต็ปโหดมีทรง
เกินมาช่วยข้างในหน่อย
สเต็ปโหดมีทรงอีกแล้วแบบเนี้ยสเต็ปโหดมีทรงจัดพูดตรงๆเลย พอแม่งกักศพโหดอีกอะดูดิทะลุไปง่ายแล้วนะอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมึงเล่นปิดเสียงเกมเหรอวะเนี่ย
ข้างนอกเข้าไปข้างนอกเข้าไป
โอ้เพื่อน
ถ้าไอ้นี่ตายจบเลย สวย สวย โอ้โห ไอ้รามมันห่วงเล่นไว้เมื่อกี้มันไม่ยอมดึงศพ โอ้โหที่แม่งเหลือให้
อีกแล้วไอ้เหี้ย
โหยากโอเคกูว่าสติผมว่าทิเบตชนะ
ไหลขึ้นมาตรงกลางไหลขึ้นมาตรงกลาง
ผมว่าทิเบตชนะจริง
ไปเล่นบ้านเราไปเล่นบ้านมันทะลุไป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 
ๆปึ้ง โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยควาย
โซนไว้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 แล้วศพมาโซนไว้แล้วศพมา
สวยว่ะสวยปะ ดูแป๊บ
เพื่อนน่าตายทีละคนเลย
บอกเลย แย่
คือหลายรอบจัด
ข้างหลังพอแล้วรีบกลับมารีบกลับมาเติมหน่อย
ทะลุไปทะลุไป
ถ้ามันไปชุบได้นะสวย ถ้าเกิดสเต็ปโหดดันไปชุบนะสวยกูว่ากูพูดจริงนะสเต็ปโหดขึ้นไปดันได้ปะ สวย เออ มึงต้องชนะดิ มึงต้องชนะดิเบสสวยอีโม เอ้า มันอีโมไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ชุบไปแล้ววะตัวยืนแขนไอ้เหี้ย เอ้านึกว่าแขน เฮ้ย สวย ปึก เกิดโอ้เรียบร้อยกูบอกเลยนะสเต็ปโหดฟื้น สเต็ปโหดฟื้นเยอะแน่ชุบมุมเงี้ยฟื้นแน่ ต้องปิดให้ได้อะถ้าปิดไม่ได้มึงซวย ถ้าปิดไม่ได้มึงซวยกูบอกเลย โอ้โหปิดต้องปิดให้ได้อะ โอ้กูบอกเลยมันชุบได้แน่ๆ
โอ้ไอ้เหี้ย
เออปิดดิปิดดิปิดดิ
เฮ้ยอย่าชุบหมดอย่าชุบหมด
ปิดสวยสวยปิดให้หมดเลยทิเปสมึงปิดได้หมดเลยทิเปสมึงปิดได้อยู่แล้วมึงปิดได้อยู่แล้วมึงปิดได้แล้ว มึงปิดได้อยู่แล้วมึงแข่งกว่าที่มึงคิด
ต้องรีบกลับนะ
มึงปิดได้อยู่แล้ว ทิเปสปิดไป เออ เอาเวกเอาเวกมา เอาเวกมา
เฮ้ยเหมือนไส้แม่งไหลสัตว์
เอาเวกมา
ไม่ได้ระดับใช่ปะ
กลับไปกันนี่กลับไปเลยมึงกลับไปเลยกลับไปเลยกูไปกลับไปเลยกลับไปกันกลับไปกันมึงกลับไปกันกูชุบให้กลับไปเลยกลับไปหมดคุยกันดีๆป่ะคุยกันดีๆได้ป่ะคุยกันดีๆมึงอย่ามั่วได้ป่ะ
บ้านเราเล่นอยู่แล้ว
ไม่
เฮ้ยมึงรีบจบนะไอ้เกมเงียบเลยเดี๋ยวกูบอกให้เล่นดีๆใจเย็นพอเสร็จกูพอเล่นดีๆใจเย็นๆกลับไปมองเลยไอ้กูไล่หาเพื่อนให้กลับไปกลับไปกลับไปหมดกลับไป
กลับไปกลับไป
ลงกลับไปดิ
มากลับมากลับมา
กลับไปหมดกูหาให้กูหาให้กลับไป
สวยสวยสวย
กลับไปกลับไป ที่เสร็จกูไปไอ้สองตัวที่เดินหาศพอยู่เจลกลับไปเจล
สวยเฮียแม่งเกิดหมดเลย
มึงเคลียร์เสร็จกลับไปเลยเคป่ะเคลียร์เสร็จกลับไปรีบกลับไป
ไหวแล้วไหวแล้ว
จบมันให้ได้ปิดมันให้ลง
เราเยอะเราเยอะ
มันเยอะ
เยอะนะ
เราแพ้กันก่อน
กลับไปกลับไปกลับไปไม่แพ้ต้องรีบเล่น เพื่อนไปเยอะมากเพื่อนไปเป็นสิบ มันรีหมดเหรอมันรีหมดเหรอมันรีหมดเหรอมึงใหญ่เพื่อนเราเอาไปกักได้เพื่อนครบแล้วกลับไปดิโหลโจใครมากลับไปโจ
เฮีย
เพื่อนอยู่เนี่ยเจออีกสองศพเนี่ย
ฝั่งขวากลับไปฝั่งขวามันมาเหรอมันดันมึงขึ้นมามันรีหมดเหรอกลับมากลับมานี่ โอ้ยเฮียบ้านเราคุมไม่ได้เลย
อะไรเพื่อน
เอาเวกปั๊มก่อดิเวกเวกปั๊มก่อ
โดนบ้านเราเนี่ยเลย
เวกปั๊มก่อ
มึงอย่าโดดไปไหนมานี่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 
เวกเกาะ
มึงเอาศพ
เกาะเกาะเพนเวกเกาะเพน
มึงเคลียร์หมดยังชุบเพื่อนมายังชุบเพื่อนมายัง
ชุบหน่อยอีกสองศพเนี่ยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
ฝั่งไหนฝั่งไหนเฮ้ย มึงไปไหนกันมึงแยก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 กันโหลมึงแยกกัน
ล่างทอง
มีคนอ้อมเรา
อ้อมขึ้นเขาไว้ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอย่าตีอย่าตีอย่าตีอ้อมไปอย่าตีนะอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตาย
อุ้ย โอ้โห
เราขอร้องอย่าตายอย่าสวนโจ
หาย
โจอย่าตายโจหมดนานแล้วโอมผมบอกพี่นานแล้วว่าให้กลับไปเลย
ไอ้ไม่เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
โดนดึงกูบอกเลย
จะตีเอฟเอฟวิ่งมาเอฟ โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะ มึงเอาศพมันขึ้นเขาไปดิ เอฟตายนะ โอ้มันกลับไปแล้วโจมึงอ้อมไม่ทันโจมันกลับไปแล้วโจมากูกลับมากลับมาไอ้กระต่ายกลับมากลับมากระต่ายมาหากูกระต่ายมาหากู กระต่ายมาหากูไอ้กระต่ายเดินขวาไปมาหากูมึงไปศพมันดิกาย
แล้วกูไปแล้ว
มากูกายมาหากูกายมาหากูกาย
เอาดิเอาดิเบคเอา สวยเบค
แต่ตีกูนะตีไงก็ได้ตีกูโอ้
ไม่ฟังนะ แต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรรู้ปะ คือ fight แบบพวกแบบ fight อ่ะผมว่าเอเดอ่ะอันนี้กว่าแต่กักศพกับ ทีมเวิร์กอ่ะไอ้ดึงศพหรืออะไรอ่ะ step โหดแม่งโหดกว่า แล้วฝีมือมันก็ไม่ได้ มันน้อยกว่าก็จริงอ่ะแต่แบบ feel เหมือนแบบเหมือนป๊อก8กับป๊อก9อ่ะ มันไม่ได้ห่างกันเยอะอ่ะ get ปะ เออ
เซนนี้เล่นตามกูนะเล่นตามกูเท่านั้นแล้วมึงไม้ดีๆได้ปะกายกูขอใช่ปะ ตอนตีมึงยั้งหน่อยได้ปะเวลามีสนับอยู่ใกล้ตัวมึงอ่ะ
เออ เดี๋ยวกูจะใช้คำนี้พูดแล้วเดี๋ยวกูจะพูดคำนี้บ้าง ยั้งหน่อยยั้งหน่อย DMH เหรอ DMH ก็ไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ คนในแก๊งคนในวอลแม่งมี14คน
เยอะหมดตรงเนี้ย มึงไม่ต้องส่งมันกังงานเล่นเลยเคปะปล่อยมันชุบนั่นก็เล่นเลย ผมไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มันรวมหมดแล้ว
ฟังกัน
ยาหนูรันเลยปะ
เขาก็ไม่อยู่รับเองเงินมันก็หาย
อย่าดิอย่าดิเฮ้ยเขาจะไม่อย่าดิอย่าดิอย่าดิ
แพ้อย่างเงี้ยแพ้แล้วอันนี้แพ้แล้ว
ไอ้สัตว์มึงเล่นมีดดิสเต็ปโหดมึงเล่นมีดดิ
ดีชนะ เว้ย
อย่าดิอย่าดิ
เหี้ยของแข็งว่ะ
แล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วกูเตะแล้วกูต่อยแล้วเสียงมึงหายไงไอ้ควายแล้วเสียงมึงหายไงแล้วเสียงมึงหายไงไอ้เหี้ยไอ้หน้าต้องตีนไอ้ควาย
ทำไม่ได้ทำอะไรได้น้องทำอะไรได้ทำอะไรได้
เหี้ยเลยไอ้สัตว์ไปด่าคนอื่นเขาหน้าเหี้ยหน้ามึงไอ้อย่างไอ้เหี้ยเลย
เหี้ยวาสนาหมาข้างทางไอ้เหี้ยขยะ
โหลเข้าครัวหน่อยไอ้เหี้ย
คือผมขำอย่างที่มันบัฟกันนะ แต่ผมพูดจริงนะ ผมแทง Triple S ไป 10M นะเว้ย เอียอย่าไม่เอาไม่อยากฝันร้าย โอ้แม่งเอาสุดแน่กูบอกเลย แม่งเอาสุดแน่
ตรงรางรถไฟพี่
กูเห็นเพื่อนบนเขาอ่ะไม่รู้มันเอาไปกักบนเขาหรือเปล่า
เฮีย
เฮ้ยเซ็ตของก่อนไหมเราน่าจะใช้เยอะ
10M อ่ะ
ใช้ AED หมดเลย
ใช้เยอะจริงๆใช้เยอะจริง
AED หมด
เก่งมากเราเก่งมากเราเหมือนเป็นพวกซอมบี้ไปแล้ว
ผมใช้ของไปโคตรเยอะไปนะ
คือมึงพลิกตรงที่มึงทะลุมาแล้วแบบมึงเกิดหมดอ่ะเก่งมากเว้ย
ไปไหนอะไฟ
มากเก่งมาก
ไรเด่นว่างหนึ่งนะ
แม่งเก่งจริงไอ้เหี้ย
โทษโทษ
เชียร์ที่เปิดแข่งแล้วนะ
กูเห็นอยู่บนเขาวิ่งไปทางบนเขาคนนึง
ทำไมในวอลมี22อ่ะเพื่อน
หาเพื่อนหาเพื่อน
หา
หาเพื่อนดิไอ้ที่เล่น
ข้างบนผมเห็นเพื่อนอยู่ข้างบนอ่ะ
ตรงรางรถไฟอะเห็นศพหนึ่งอะโดนเอาไปกัก
ซ้ายปะ
ดิ
ข้างล่างมีไหม
กูดูฝั่งนี้ดีกว่า แม่งเกือบชนะแล้วด้วยเอาจริงอ่ะ ผมพูดจริงนะ เกือบชนะแล้วด้วยซ้ำไม่เป็นไรทำไม
ลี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 มามา
ใช่กักศพกันน้อยเว้ยกักศพกันกักศพไม่ดีอ่ะ มันไม่ใช่กักศพไม่ดีอ่ะ แต่ว่าชะล่าใจเกินไง ผมว่ามันเป็น feel แบบชะล่าใจอ่ะ
มันต้องไวกว่านี้นะเว้ยมันต้องไวกว่านี้จริงๆนะเว้ย
มันไม่ได้ไวฟังนะเว้ยทุกอย่างทีเนี้ยคือบ้านเราแตกตลอดเลย
ไม่แตกพี่ไม่แตกพี่
มันแตกเห็นป่ะมันชุบได้หมดอะคือมันมามันรีได้หมดอะ get ป่ะ เว้นตอนแรกเราเอาศพไปนู่นใช่ป่ะปุ๊บพอมันชุบหมดแล้วก็ศพมาขวาปุ๊บพอขวาชุบหมดแล้วก็ศพไปไกลอีกปุ๊บมันสามรอบอะมันเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เพราะว่ามันโถมตลอด
ปะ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 เดี๋ยวผม อยู่บ้านให้เคป่ะรอบเนี้ย
เออ
โอเคป่ะขออยู่บ้านให้ไม่เล่นกับพี่โอเคป่ะแล้วก็
สวย
คือกูโดนหัวเพื่อนตายหลายรอบมากเลยอะ
พี่เทพนี่
เลยมันโดนกักไกลมากเลย
ใช่ป่ะดอก
เล่นต้องผมไปเล่นแต่รอพี่แลนเราเล่นไบโอ
เข้าไปชิวๆกันปะ
อยากเล่นว่ะอยาก
เออเข้าไปเข้ากันเข้า
เราไอ้ดำไหนวะ
สามไป เข้าไปชิวๆกัน
โอ้โหแต่